เจาะเบื้องหลังทรงผมสุดฮิต ราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวง ดวงจันทร์
ได้มีโอกาสที่ได้ดูแลความงามของคุณพุ่มพวง ได้ดูแล้วคุณพุ่มพวงมีความอดทนสูงมาก แล้วบวกกับความเก่งแล้วก็ความสามารถของท่าน แล้วบางครั้งเหนื่อยแสนเหนื่อย แต่อยู่หน้าเวทีสุดยอดค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นอาจารย์สอนอยู่เกตสยามนะคะ ชื่อชยาศรีคล้ายอะค่ะ แล้วได้มาเปิดร้านเสริมสวยเองที่วัดกู้ซอย2อะค่ะ
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเส้นทางชีวิตอาจารย์นี่มาทำเกี่ยวกับความงามเนี่ยได้อย่างไรครับ
เกิดจังหวัดพิษณุโลกนะคะ แล้วก็มาอยู่กรุงเทพพอจบป.7 อะค่ะ แล้วก็มา อยู่ร้านเสริมสวย เพราะไม่รู้จะทำงานอะไร ความรู้น้อยก็อยู่ร้านเสริมสวยอะค่ะ แล้วพออยู่ไปเรื่อยๆ มีเงินเก็บขึ้นมาได้ อยากจะไปเรียนที่เกษสยาม เพื่อที่จะมาเปิดร้านเองอะค่ะ
หลักสูตรเข้มข้นและเคี่ยวขนาดไหนครับเล่าให้ฟังหน่อย
เขี้ยวค่ะ โดยเฉพาะอาจารย์ปานบุญนาค ท่านเป็นซุปเปอร์ฮีโร่มากๆสำหรับของชยาค่ะ ท่านเก่งมาก ชยาไปเรียนเพิ่มเติมการยีผม ชยายีไม่ถูกต้องท่านเอาหวีนะตีข้อมือตีที่นิ้วอะค่ะ ที่ข้อนิ้วอะค่ะ จนต้องเป็นค่ะ ที่เป็นได้อะไรได้เพราะท่านค่ะ เกศสยามโฟกัสที่เกศสยามที่มีชื่อเสียงระดับโลกก็คือการเกล้าผม เกศสยามเป็นหนึ่งในเมืองไทย แล้วก็เป็นหนึ่งในโลกที่ทั้งโลกยอมรับเกศสยามค่ะ แล้วก็เรื่องซอยผมฟาร่าหรือบ๊อบ แล้วก็มาการเรื่องการแต่งหน้าค่ะ
หลังจากอาจารย์ได้ความรู้จากเกศสยามแล้วเนี่ยไปเปิดร้านที่ไหนอีกบ้างครับ
ที่บางลำพูค่ะ ถนนพระอาทิตย์นะคะ
อืม
10 ปี
โอ้โหชื่อร้านอะไรพี่ตรงนั้นอ่ะ
สวัยซาลอนค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อยู่ตรงไอ้ตรงข้ามแถวช่วงโค้งป้อมพระสุเมรุหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ่ะจริงเปล่า
ค่ะ
เอ๊เนี่ย แฟน FC นะครับที่ดูปัจจุบันนะครับ น่าจะคุ้นเคยกับอาจารย์นะครับ ถ้าเกิดใครเป็นแฟนของอาจารย์นะครับ ที่ร้านอยู่แถวถนนพระอาทิตย์นั่นเองนะบางลำพูเนาะซึ่งแถวนั้นเป็นเรือนเก่าแก่เนาะดังนั้น
ค่ะ ค่ะ
จุดหักเหหรือว่าแรงบันดาลใจที่อาจารย์ต้องมาทำเสริมสวยอย่างเป็นจริงเป็นจังเป็นยังไงบ้างครับ
มีความรู้สึกว่าพอได้อยู่อาชีพนี้ไปเรื่อยๆ มันเหมือน สายเลือดตัวเองอะค่ะ ก็เลยตรงไหนก็ได้จะต้องรีบทำหรือว่า ด้านนี้จะต้องเอาชนะ ในสังคมที่หลายๆอย่างที่ไม่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นมา หลายๆอย่าง ชยาก็คิดว่าชยามีส่วนดี เหมือนกันนะคะเรื่องการซอยเรื่องการมีเทคนิคการด้านทำผมอย่างอื่นขึ้นมาโดยที่เป็นธรรมชาติไม่ต้องเอาการตลาดมามากเกินไป
จุดขายของชยาการชาลอน คืออะไรครับ
คือการซอยผมค่ะลูกค้าจะติดใจตรงเรื่องการซอยผม เพราะว่าซอยผมรุ่นเก่าๆนี้จะดีมาก
แตกต่างจากคนอื่นยังไงพี่อธิบายได้ไหม
แตกต่างจากคนอื่นก็คือการซอยของชยานี้ซอยผมสั้นแต่พอยาวแล้วยิ่งยาวยิ่งสวย แล้วลูกค้าไปเซตเองได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเข้าร้าน
อืม เล่าประสบการณ์เคยดูแลเรื่องความงามให้กับพุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีลูกทุ่งของเมืองไทยให้ฟังหน่อยครับ
ก็ได้มีโอกาสนะคะได้เข้าไปดูแลคุณพุ่มพวงสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ดูแลท่านก็เป็นการสนุกได้ออกนอกสถานที่ด้วยเป็นการภูมิใจอะค่ะเพราะว่าท่านคุณพุ่มพวงท่านเป็นคนน่ารักมากแล้วตัวเองก็ภูมิใจด้วยค่ะ แต่มีสิ่งที่ติดมาแล้วทำให้ชยาต่อเงินได้ หลังจากที่ไปดูแลเขาชยาโชคดีค่ะที่ได้ไปดูแลคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยความที่ตัวเองง่วงนอน แล้วขี้เกียจอาบน้ำหรือล้างหน้าค่ะ แล้วพอดีคุณพุ่มพวงท่านได้ไปต่างประเทศ3 เดือน ชยาได้หยุดพักแล้วก็ ผสมตัวนู้นตัวนี้ทำนู่นทำนี่ชยาก็นวดหน้าของชยาเอง แค่ภาย2 อาทิตย์ลูกค้าที่มาท่านทักว่าอาจารย์ไปรักษาหน้าที่ไหนอาจารย์ไปทำอะไรมา ชยาก็บอกว่าชยาโอเคตรงนี้ตรงนี้นะก็ได้ข้อมูลไป แล้วคนอื่นก็เริ่มผ่านเดือนที่2ไปทุกคน อยากนวดมั่ง อยากนวดมั่งอยากทำอะไรมั่งอย่างเงี้ยอาจารย์นวดให้ได้ไหมก็เลย ตัดสินใจ รับลูกค้านวดหน้าเลยกลายเป็นทำเงินให้ได้ดีถึงเวลานี้ค่ะ
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชม และก็ลูกค้าเก่าๆหรือว่าลูกค้าใหม่ๆที่จะเข้ามา
ท่านลูกค้าเก่าๆหรือว่าที่จะเข้ามาใหม่นะคะ เงินเราอยู่ในมือค่ะเงินเราอยู่ในมือเข้าไปเถอะค่ะเข้าไปทุกร้านทุกร้านเพราะ อาจจะมีดีของเขาก็ได้ที่บอกให้เข้าไปทดลองได้เลยนั่นก็คือการที่ว่า เงินของเราจะไปทำตรงไหนก็ได้ที่ดีแต่ถ้าไม่ดีเราก็ไปเที่ยวอีกร้านหนึ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าดีตรงไหนก็หยุดตรงนั้นก็ได้เพื่อความพอใจและเพราะเงินอยู่ที่มือเราค่ะ
มีช่องทางใดบ้างนะครับที่จะสื่อสาร ติดต่อทางร้านได้บ้างเชิญเลยครับ
ตอนนี้มีรับจองค่ะเพราะว่า โควิดเราจะต้องจัดเวลาให้อะค่ะ
ติดต่อได้ยังไงพี่ติดต่อได้ยังไง
ติดต่อชยา 090 59 6 6 6 39 ค่ะ ถ้า เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ถ้าสนใจว่าการนวดหน้าของชยา แล้วหน้าชยาดีขึ้นจากไหนทำอะไรเทคนิคในการนวดนะคะชยาบอกได้เลยค่ะ จะโชว์เลยนะคะ อยากโชว์จริงๆ การนวดหน้าของชยา ดึงสิวเสี้ยนให้หลุดติดมือออกมาได้อะค่ะ ตอนนี้ชยาไม่บอกนะคะ โอกาสหน้าถ้าอยากทราบติดตามค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมทางเพจเป็นตาฮัก อยู่ในเครือ MGR ออนไลน์แล้วก็ช่อง News One